โอ้ยช่วงนั้นนี่เป็นช่วง peak ของเราเลยนะ peak แบบทั้งแย่แล้วก็ดีสุดแบบต่ำยันสูงสุดในชีวิตเราเลยอะ <laughs> ต่ำสุดก็คือเราดันแบบมีปัญหาที่ทำงานเก่า เราเลยขอลาออกมาเองแบบไร้ซึ่งที่ไปต่อด้วยไงอีโก้บ้างโคตรหล่อโคตรเท่โคตรเฟี้ยวล็อกดาวน์ไม่มีที่ไหนรับกูแน่นอนไม่มีเกมไหนรับกูแน่นอนเพราะว่าช่วงนั้นกำลังแบบตื่นตระหนกกันอยู่ไงตื่นตระหนกคณะตลกกำลังเล่นอยู่เลยแหละ <laughs> มันมี PCS ครับผมที่ช่วยชีวิตผมไว้มันมีเพื่อนผมคนมาเลนะครับคนมาเลบอกว่า bro please help me dude เพราะว่าช่วงนั้น มันล็อกดาวน์มันโควิดใช่ไหมไอเจ้าของโปรเจกต์อะไอคนมาเลเนี่ยก็โดนล็อกดาวน์อยู่ที่มาเล แล้วไม่มีใครไปดูงาน PCS ที่ตอนนั้นจัดที่ไทย ก็เลยแบบเขาแบบ desperate มากไม่มีทางเลือกแล้วเรียกกูไปดู PCS Summer 2020 นั่นแหละตั้งแต่วันแรกยัน World วันสุดท้ายอ่ะผมทำอยู่คนเดียว กับชาวแก๊งอีกประมาณแบบสองคนที่สลับกันไปมาก็เลยเห็นผมกลับไปพากย์บ้างในช่วงนั้นเพราะว่า แม่งไม่มีนักพากย์และไม่มีใครทำงานเกมลีกอีกแล้วในไทยมันทำให้ผมคิดได้ว่าไอ้เชี่ยนี่ถ้าไม่มีกูเนี่ยถ้าไม่มีชื่อ Robert Chase ไม่มีกูที่อยู่ในไทยเนี่ย PCS ปีนั้นมันจะเป็นยังไงวะอ่ะเป็นปีที่ไออิดก็ได้ไป Riot ด้วยทุกอย่างแม่งเกิดในช่วงเวลาแบบ2 เดือนนั้นหมดเลยเว้ย งงมากรู้สึกเป็นเหมือนกับการ reunion ลีกไทยเพราะว่าเฮโก้ซันวอลกูก็แบบ เช่มึงพากย์ RoV มึงพากย์ LOL เป็นอยู่ปะวะสรุปซ้ายสองคนนั้นบอกยังพากย์ได้อยู่อ่ะก็มาสลับกันไปพากย์ไปมาวันละ6แมตช์กับ Xegor อะไรงูนี่นั่นเป็นประสบการณ์ที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ว่ะช่วงเวลาแค่แวบเดียวช่วงนั้นจำได้ว่าใช้เงินเก็บตัวเองนะในการเดินทางไปทำงานตอนนั้นออฟฟิศมันอยู่บ้านในอิดอยู่ที่สุขุมวิทผมอยู่มีนบุรีไอสัตว์กูขับรถไปขึ้นทางด่วนวันละ80 บาทไม่นับค่าน้ำมันไม่นับค่าของกินตอนกลางวันของกินกูต้องแดกแต่เชสเตอร์กิลเพราะมันถูกสุด <laughs> แดกกับ Xegor 2 เดือนติด holy shit กูเกลียดไปเลยข้าวไก่ทอดน้ำปลากูแดกอยู่งั้นแหละ <laughs> ข้าวมื้อเย็นแล้วปัญหาคือใช้เงินเก็บไปใช่ในการไปทำงานเงินทั้งหมด2 เดือนนั้นน่ะเชื่อไหมว่าได้เงินตอนไหนได้ตอนธันวาไอสัตว์เอ้ย เครียดมากเลยนะไอตอนก่อนที่ระหว่างจะได้เงินน่ะแต่พอได้มารู้สึกว่าเชี่ยนี่แหละแสงสว่าง เคยดูชอแชงมั้ยชอแชงรีเดมชั่นน่ะนั่นแหละคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่ะมันกูแหกคุกอยู่ ช่วงล็อกดาวน์ช่วงโควิดแล้วเชื่อไหมหลังจากจบ Worlds 2020อ่ะบริษัทแม่งปิดไออิดเรสเลตไป Riot พี่จีนทักมาหาไออิดไออิดบอกไม่รู้ทำไงอิดก็ทักมาหากูอีก <laughs> คนจีนถามว่า dude ขายของในออฟฟิศนั้นให้หน่อยได้ไหม ยังไงก็ได้No matter what ขอให้ได้ขายแล้วเราเอาเงินโอนไปให้ฝั่งจีนให้หน่อยนะกูว่าขายยับเลย เชื่อไหมว่าคอมสเปคแบบการ์ดจอ1650มั้ง1660มั้งi5 ผมขายเครื่องละหมื่นผมไม่แคร์เพราะสภาพบ้านนั้นน่ะมันแบบระยำตำบอลมากเลยนะเว้ย <laughs> เพราะว่า มันเป็น2 เดือนที่ไม่มีแม้แต่กระทั่งแม่บ้านไปเคลียร์ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกอย่างสภาพเดือนมิถุนาเป็นยังไงธันวาเป็นอย่างนั้นคือไอ้เชื่ออีกไม่นานแม่งจะเป็นบ้านผีสิงแล้ววะเอาง่ายๆกูต้องแบบกูไม่แคร์กูขายเครื่องละหมื่นไปประมาณแบบ20เครื่องอะกูขายใครขายมูนฟอลลิง <laughs> ขายเฮียโก้ขาย Xegor ไอ้เฮียเอ้ยแล้วก็ สุดท้ายเพิ่งที่จะมาภูมิใจในตอนท้ายปีนั้นด้วยว่ากูนี่เป็นคนปิดบริษัทแบบ officially close the company อะดูดบ้านพระบิดาจริงเชื่อไหม ผมขอบรรยายใครกินข้าวอยู่ ปิดเสียงนะฮะผม <laughs> บ้านในอิฐนะสุขุมวิทใช่ บ้านมี3ชั้นชั้นแรกเข้าไปโอเคเป็นเหมือนกับที่ที่รับแขกช่วงแรกนะกำลังย้ายของย้ายคอมไปสร้างห้องแข่งให้โนวาใช่ ชั้น3ชั้น1รับนักพากย์ชั้น2พากย์ชั้น3แข่ง ดูดิสะอาดพอตอนเขาให้กูไปทำเท่านั้นแหละชั้น1นะพื้นนะฝุ่นเพียบโต๊ะด้านซ้ายกูจำไว้เลยโต๊ะด้านซ้ายชั้น1มีโค้กซีโร่มีมิรินดา root beer ป่ะ ที่แบบเปิดฝาไว้อยู่อะแล้วแม่งลาขึ้นอะ2ขวดข้างๆมีกล่องบอนชอนที่แม่งแบบไก่อยู่ข้างในอะแล้วแบบเขียวอะ <laughs> ไม่พอตรงไปอีกตรงห้องครัวมันจะมีห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำชั้น1ผมเข้าไปเฮ้ยวันนั้นแม่งปวดฉี่ว่ะไม่ไหวแล้วเข้าไปปุ๊บเปิดแจปุ๊บปุ๊บปุ๊บปวดฉี่ว่ะเข้าไปพางหน้าประตูเปิดไปไอสัตว์แมงสาบนอนตายกันคือเอาง่ายนะลองคิดดูแมงสาบแม่งทนไม่ได้แม่งต้องยอมฆ่าตัวตายอ่ะ <laughs> คิดว่าเจอสภาพบ้านระยำตำบอลบ้านพระบิดาขนาดนั้นคือไม่ใช่นอนตายตัวเดียวนะแม่งนอนตายประมาณแบบ 4-5 ตัวคือมีตรงที่อาบน้ำนอนตาย1ที่พื้น1ที่ซิงค์ล้างหน้า1อะไรอย่างเงี้ยแบบใช่แม่งเพียบเลยแม่งเป็นงานศิลปะมากเลยแม่งโคตรแจ็คสันพอลล็อกอะชั้น2ขึ้นไปโซนพากย์ห้องแรกจะเป็นโซนพากย์อังกฤษมันเป็นห้องกระจกไงแต่ปัญหาคือข้างในแม่งกลิ่นอย่างอับไอ้เชี่ยเอ้ยเพราะว่า ห้องอะมันไม่มีหน้าต่างเว้ย มันมีประตูเข้าแค่ประตูเดียว แล้วแม่งก็เปิดแอร์อยู่อย่างนั้นแหละวนไปถัดมาอีกห้องนึงเป็นห้องนักพากย์ไทยห้องสถุนแล้วกัน <laughs> เพราะว่า PCS เขาเน้นนักพากย์อังกฤษมากกว่า นักพากย์ไทยคือมีก็บุญแล้วอะสมมติทุกคนเห็นจอผมใช่ที่ผมมองจออยู่เนี่ยนี่คือเครื่อง stream ข้างหลังคือ Xegor กับเพียโก้พากย์อยู่ด้านซ้ายเป็นทีวีอันนี้คือห้องนักพากย์ไทยสถุนปะ <laughs> และคนรับหน้าที่สลับเปิดเพลงไปมาหน้าลงหน้ารอกูนี่แหละกดปั๊บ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 ข้างหลังก็แบบไปเวลาส่งสัญญาณเขาดาวก็ไป3 2 1 3 2 1ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งโคตรห้องสถุนนะปีนั้นแบบผมก็เลยรู้ไงว่า PCS เนี่ยถ้ามีต่อแบบพากย์ไทยนะมึงโคตรมีบุญเก่าเยอะมากเลยลีกไทยที่ยังมีการพากย์ไทย PCS ให้ทุกคนฟังอยู่เนี่ยเพราะผมเห็นปีนั้นคือแบบมันเป็นปีสุดท้ายแล้วว่ะ <laughs> นี่คือ the end of the road <laughs> ที่ไม่น่าจะมีอีกแล้ว อ๋อแม่งมีช่วงหนึ่งดีนะวันนั้นผมไม่ได้ไปทำ PCS เวอร์มั้งที่เขามีม็อบตรงที่อโศกกันน่ะม็อบชู3นิ้วอะแล้วแม่งมีมาตอนที่แบบเวอร์เพิ่งจะจบอะไรอย่างเงี้ยออกจากที่นั่นไม่ได้เว้ยนักพากย์ทีมงานไทยอีกคนนึงไอสัตว์เอ้ยออกจากสุขุมวิทไม่ได้ <laughs> เพราะมันไม่มีรถก็ต้องนั่งรออยู่ในห้องอยู่ในบ้านสถุนนั่นแหละไปประมาณแบบถึงตีหนึ่งอะ <laughs> จนกว่าม็อบจะออกไม่ลำบากหรอกมันตลกดี timing แม่งโคตรได้เลยโอ้โห รู้สึกผิดนะนักพากย์เลยนะเว้ยต้องมาพากย์ในบ้านสถุนแบบนี้บ้านพระบิดาแต่สุดท้ายมันก็คิดได้แค่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาผมว่ะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของงานกูก็โดนจ้างมาด้วยเพื่อนๆ <laughs> เห็นใจกูบ้าง